หลบไปหมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลกินข้าวกลางสายฝน
หนูอยากกินเหรอคะ หมาน่ะ
อะไร ตะเนอสเราเดินไปกันอย่างว่าเกินกี่อ่ะ
เออ
เอาลูกไปยาไว้
ฮะ
ห้าแม่บอก ตะเนอค่ะ
มันยุ่งมือยัง
ป่ายา
โอ้มียาดุนดังอีก
เบะโบะไม่ดีละเบะละดังอ่ะเวลาเราโว่งชอบเบะปันเวนใส่เสื้อปันเวนโบะไม่ดี เบะต้องเกิดปีม้าเบะปีจอ
มันก็ต้องเกิดปีมาออกอะ
ปันเวนโบะไม่ดี บันคุยปากหมา
ไม่เลย
มูเรื่องกันโทเบะ ดังคอยบื้น ข้าวกับน้ำเค็ม เดี๋ยวค่อยกินรอก่อน อยู่ไอ้นี่แม่ทำไม อุ่นมันเลยเปื่อย
แกงเห็ดเผาะเก่านะพี่น้อง
น้ำเค็ม จีคนละอัน กินไม่หมดก็แช่ตู้ไว้ อันละ10 บาทเส้นละ10 บาท
เราเตรียมกระเป๋าแล้วบ่
เตรียมน้ำเนี่ย พรุ่งนี้ไปจะเดิกไปโคกใหม่
พรุ่งนี้ไปตี 3แล้วท่าน ความคิดค่อยนะ เราไม่ต้องไปเร็วขนาดนั้นก็ได้ แต่ละวันอะ
ไม่ได้ไปตี 3เจ้าก็เวอร์ทุกเรื่องเลยเราพูดอะไรน่ะ
6 โมง 7 โมง ให้มีเวลาแบบ กินข้าวกินปลา
เจ้าก็กินเลยเนาะ
รีบเกิน
หิวก็กินตอนไหนก็ได้ มันไม่รีบแล้วกว่าจะถึงป่ามันก็สว่างพอดีเนาะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วย
หนูอยากกินอะไรจีจี้ อืม อืม
ให้เพาะหนังทำกะเพราอร่อยนะ
อืมเนาะ ทำกะเพราเนื้อ ในเพาะหนัง สักวัน
ขายก่อน ตอนนี้กำลังเป็นราคา
แล้วก็ค่อยหาสัก2 วันอัดฟิตไว้ หลังจากราคาตก
เดี๋ยวตรงนา พี่เคยเจ้าก็ออก ไม่ถูกแล้วก็ไม่ขายแล้วเราเก็บไว้เนาะ เครื่องคืนเราก็มี
ยืนถุงละแกงถุงละแกงนะ
ได้เป็นปี
ถุงหนึ่งแกงหนึ่งอะนะ
มันก็เปลืองถุงเลยเนาะ
อืม
นอกจากใส่ถุงแกงมัดเอา ไม่ต้องซีนแบบนั้นอ่ะ ทางเพิ่มเส้นยังก็อิ่มข้าวแล้ว
เจ้าทำอะไรไปกินพรุ่งนี้ปลา
เอ้า ก็ซื้อปลาหมึกให้เจ้าไง เจ้าก็กินไปสิ
แล้วก็อะไรอีกอะ
ทอดหมู
โอ้
ค่อยหมักไว้อยู่ เจ้าจะกินอะไร ก็ไข่ก็ไม่ได้ซื้อเนาะ ก็ต้ม
ทอดแบบกรอบๆได้หรือเปล่า
ได้
อ่า
แบบไม่ไหม้ก็ได้
ทอดให้มันสีมันน่ากินหน่อยนะ
สั่งเอา สั่งเอา
สีมันขาวเกินวันนี้กินไม่อร่อย
แมงไปมาแล้ว เดี๋ยวเขากิน แล้วก็กินทั้งวัน
มันหิวเหรอคะจีจี้ มันหิวเหรอ
โทรศัพท์ค่อย
หึ เห็นราคาอีกแล้ว